Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของดารานักแสดงที่ไปร่วมกิจกรรมคืนสู่เหย้าเยาวชนรวมใจไทยเป็นหนึ่งที่จังหวัดนราธิวาสในช่วงฮอตไลน์บันเทิงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo งานนี้น้องๆ เยาวชนที่จังหวัดนราธิวาสดีใจกันสุดๆ ไปเลยค่ะ ที่พี่ๆศิลปินดาราได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมคืนสู่เหย้าเยาวชนโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่งประจำปี 2557 ที่กองทัพเรือได้จัดขึ้นที่ค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสค่ะ ครั้งนี้ก็มีศิลปินดาราจิตอาสาทั้งพี่อีทวงฟลาย พี่ก้องปิยะ พี่ท็อปดารณีนุช พี่มามลาโคนิกพลทหารป๊อปปี้เคโอติกน้าออสโฆษณาเมาไม่ขับขวัญใจน้องๆ พี่แวโซและน้องคนดีที่ต่างก็มาร่วมกิจกรรมและให้กำลังใจน้องๆ เป็นเวลาถึง 2 วัน 1 คืน ซึ่งก็มีทั้งกิจกรรมการเล่นกีฬา กิจกรรมช่วงงานเลี้ยง มีทั้งการแสดง กิจกรรมร้องเพลงและการประกวด รวมใจ Got Talent ซึ่งก็สร้างความสุขและอารมณ์ซึ้งกันตลอดคืน นอกจากนี้พี่ๆศิลปินดาราก็ยังได้เตรียมของที่ได้มาจากการร่วมบริจาค ทั้งคนในวงการและนอกวงการ ได้เป็นข้าวของเครื่องใช้จำเป็นมาให้น้องๆได้นำกลับบ้านเป็นที่ระลึกกันด้วยค่ะ และก่อนจากการพี่ๆศิลปินดาราก็ต้องซาบซึ้งใจกันเป็นพิเศษที่น้องๆเยาวชนร้องเพลงให้ก่อนจากลากลับกรุงเทพ พี่อีทวงฟลายก็มอบเพลงส่งกำลังใจให้กับน้องๆได้อย่างซาบซึ้งเลยล่ะค่ะ ส่วนน้าออสสสสก็ขอสัญญาว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็จะกลับมาหาน้องๆที่นี่อีกแน่นอนค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เราไปร่วมยินดีกับ2หนุ่มดวงเฮงกลายเป็นเศรษฐีใหม่ชั่วข้ามคืนหลังโชคหล่นทับค่ะ โดยโครงการแจกโชคครั้งยิ่งใหญ่รวยแหลกแจกสถานฟ้า 120 ล้านกับ M150 ให้แก่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศไทยอย่างต่อเนื่องมาตลอด 10 เดือนจำนวน 1,912 รางวัล ซึ่งมีมูลค่าของรางวัลสูงถึง 120 ล้านบาท โดยในวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีการจับรางวัลแจ็คพอตใหญ่มูลค่า 20 ล้านบาท ให้แก่ผู้โชคดี 2 ท่าน ท่านละ 10 ล้านบาทค่ะ ซึ่ง M150 ได้ทำการเดินทางไปเซอร์ไพรส์ผู้โชคดีถึงที่ พร้อมทับความบันเทิงจากศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอย่างซ้อนสินชัย ดอกอ้อทุ่งทอง ก้านตอง ทุ่งเงินและมนต์สิทธิ์คำสร้อย ที่ไปร่วมแสดงความยินดีและมอบความสุขอย่างคับคั่ง
ได้ฟังเพลงนี้
สำหรับผู้โชคดีที่ได้รางวัลทั้งสองคนได้แก่นายธานีเนตรสว่าง อายุ 47 ปี ทำงานเป็นรปภ.ที่ศูนย์อุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ศรีราชาจังหวัดชลบุรี ได้รางวัลแจ็คพอต 10 ล้านบาท ส่วนผู้โชคดีคนที่ 2 ได้แก่นายทองดีเมืองแพนวัย 40 ปี อาชีพขับรถแท็กซี่ ได้รางวัลแจ็คพอต 10 ล้านบาทเช่นเดียวกันค่ะ และการมอบเงินรางวัลให้กับผู้โชคดีในครั้งนี้มีคุณธรรมศักดิ์จิตติมาพรกรรมการผู้จัดการบริษัทโอสถสภาจำกัด ให้เกียรติเป็นผู้มอบเงินสดให้กับผู้โชคดีทั้งสองท่านท่านละ 10 ล้านบาทค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ ทั้งนี้เครื่องดื่ม M150 หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารางวัลที่มอบให้แก่ผู้โชคดีทั่วประเทศ จะมีส่วนช่วยสนับสนุนความเป็นอยู่ ตลอดจนส่งเสริมหรือต่อยอดอาชีพของทุกท่านให้มั่นคงยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
M150 เนี่ยมีความตั้งใจว่าถ้าเราสามารถที่จะช่วยทำให้อาชีพการงานของท่านเนี่ยมีความ เจริญ รุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีความมั่นคงได้เนี่ยเราก็จะมีความยินดีมากๆนะครับเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านเองเนี่ยก็คงจะนำเงินรางวัลเหล่านี้เนี่ยไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์กับตัวท่านเองในอนาคตได้ครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
เราไปปิดท้ายกันที่งานแถลงข่าว 10 ปีวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ต้นแบบ Work Based Learning แห่งแรกของประเทศไทยกันค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo เปิดทำการสอนนักเรียนมาถึง 10 ปีแล้วนะคะสำหรับวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์สถาบันการศึกษาเพื่อสังคมในกลุ่ม CPO ซึ่งล่าสุดนายสุวิทย์กิ่งแก้วรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัท CPO จำกัดมหาชน ได้เป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมด้วยผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ร่วมแถลงข่าวเนื่องในโอกาสครบ 10 ปีวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เยี่ยมชมการเรียนการสอนของสถาบันวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้มีโอกาสศึกษาต่อ เปิดการเรียนการสอนแบบทวิภาคี และยังเป็นต้นแบบการสอนด้วยระบบ Work Based Learning หรือการเรียนทฤษฎีควบคู่ไปกับการฝึกปฏิบัติงานแห่งแรกของประเทศไทยในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ให้เยาวชนเรียนรู้การทำงานจริงมาจนครบ 10 ปีในปี 2557
ขณะนี้ก็มีไม่น้อยกว่า 50 วิทยาลัยที่มาร่วมมือกับเรานะเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนที่อยู่ในต่างจังหวัด หรือนักเรียนที่อยู่ห่างไกลจากที่นี่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือในระบบทวิภาคี โดยใช้หลักสูตรของปัญญาภิวัฒน์นะได้อย่างทั่วถึงนะครับ
ครูทุกคนรู้กระบวนการทางด้านการจัดการเรียนการสอนในร้าน รู้ขั้นตอนการทำงาน รู้ทักษะชีวิตที่เด็กต้องไปเจอ เด็กเรียนได้จริงทำงานได้จริงจบแล้วผมมั่นใจว่าทุกคนที่ออกจากเราไปมีงานทำไม่ว่าเด็กมีคุณภาพทางด้านการทำงานได้อย่างแท้จริงแน่นอนครับ
ปัจจุบันมีนักเรียนที่สนใจเข้ามาศึกษาต่อที่นี่เป็นจำนวนมาก เพราะมั่นใจว่าเมื่อจบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์แล้วมีงานทำอย่างแน่นอน ที่สำคัญวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ยังสนับสนุนเยาวชนที่ด้อยโอกาสขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ได้รับการศึกษาต่อและรับรองอาชีพเมื่อจบการศึกษาด้วย
แรกๆก็รู้สึกแปลกใจนะครับ แต่พอมาเรียนแล้วรู้สึกว่า เขาให้อะไรกับเรามาก สอนให้เราคิดให้เราทำให้เรามีไอเดียต่างๆ ที่จะพัฒนาตัวของเราเองนะฮะให้เราก้าวไปสู่ระดับที่ สูงครับ
ไม่แพ้สายสามัญเลยค่ะ เพราะว่าทั้งได้ลงมือทำแล้วก็ได้เรียนแบบครบเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะให้คำปรึกษาได้ตัวต่อตัวเลยอะค่ะ แล้วก็รายได้สามารถที่จะจุนเจือครอบครัวได้อะค่ะ
ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาตลอด และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรานะคะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ 9:35 น.วันนี้สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง